น้องแป้งฝุ่นถือว่าเป็น เน็ตไอดอลที่กำลังมาแรงมากในสายของตลกนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีช่วงท้ายรายการก็คือ ตลกพร้อมด้วยกับพี่ๆนักร้องลูกทุ่งวรมเข้ามา featuring ช่วงสุดท้ายนะครับ
ครับผม
ก็ยังมีคุณฝอยทองคุณคิงก่อนบาย
ยังอยู่นะฮะ
นะครับ พี่เชษนะครับยังอยู่กับพวกเราน้องตั้มเดอะคอมเมดี้คุณโรสผู้จัดการคุณมัมนะยังอยู่อีกนะครับจะสนุกสนานช่วงท้ายรายการนะ
ครับผม
ให้คุณแป้งฝุ่นสักครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นความสนุกสนานของตลกร้องเพลงกันนะฮะแป๊บเดียวครับ
ครับพร้อมยังเราพร้อมยัง
พร้อมยังฮะอ่าถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับเปิดให้มันยิ่งใหญ่ไปไอ้บอลบอลเชิญยิ้ม เอาที่ยิ่งใหญ่เออน้องมันกำลังมาก็ส่งมันหน่อย เสียงปรบมือดังๆ ให้สนั่นลั่นทุ่ง กับทีมงานคุณภาพ ที่มาแรง ยากที่จะปิดกั้นความบันเทิงได้เสียงปรบมือดังๆให้กับอีแป้งของผมครับ
สวัสดีครับ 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 ดีใจครับ ที่ได้มาร่วมแสดงความยินดี กับเพลงเล็กของเราด้วย ขอบคุณนายกโอบะเสียงเหน่อครับ ที่เปิดโอกาส ให้กับวงเล็กๆจากพวกเราทีมงานแป้งฝุ่นแบนด์ มามอบความสุขกันให้ตรงนี้ครับ วันนี้ มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ส่งบุญ อนุโมทนาบุญให้กับผู้ที่ร่วมบริจาคด้วยกันแล้วกันนะครับ มา งานการไม่ทำลำแต่ตีตอก เย้เย้เย้งานการละไม่ทำลำแต่ตีตอกอ่ะ งานการละไม่ทำลำแต่ตีตอก ขอใหม่เปิดกระชันเลย งานการไม่ทำลำแต่ตีตอก งานการไม่ทำลำแต่ตีตอก ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันแล้วได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใช้มีสาวสวยๆเซ็กซี่น่ารักจังโอ้โห เท่านี้มันเจอกันจะเข้าไปทำที่อยากจะรู้มีแฟนกันนะเธอใส่กระบอกโยกนะโอ้เบบี้แกที่สามสงสารไปก็บ้างก็ถูกใจอยากจะทักเข้าไปจะต่อรักเธอทั้งขาวทั้งสวยทั้งป่วยที่ก็ตัวหัวใจกูเดียวคนสวยอยากจะรู้ทำความรู้จักให้มากกว่านี้จะได้ไหมครับ การงานไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ติด ไม่ติดมาทั้งวันไม่ยอมนอนนอนพ่อทำงานลูกทำทรงแม่ยืนมองลูกทำอะไร One, one, two, three, งานการไม่ ธรรมดาแต่ที่สองเอ้ย งานการใหม่ธรรมดาแต่ที่สองโอ้โห อาชาอาชางานการไปธรรมดาแต่ที่สองต้องที่สองต้องที่สองไปธรรมดาแต่ที่ บอกเรื่องบอก เยอะเลย เฮ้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  One two three เกิดในครอบครัวระดับปานกลางและแต่ละชีวิตมันละยังคงเอา
มันก็เลยต้องทำทุกอย่าง
อาชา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 
ไม่ว่าจะได้โทร
ขอไม้ให้เปิดกระชากด้วย
คือด้านที่สี่ที่เพลงแค่รายการที่เซ
สามชาไม่รู้ โอ้ไม่รอความจนและจะมีหัวละกาบะคือละเราจะรักกันไม่ว่าวันไปอาละคือเราพี่เป็นทานไปเราก็ขอแต่ไปในกองคือเราพี่จะบอกว่าคิดถึงเขาทำมาเฮ้ยเอาแต่เธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อคีย์บอร์ดครับ
ที่ทิ้งให้น้องคอยเป็นเมียน้อยตลอดเวลา
เรามีรักว่าอย่ายังไปเรื่องรักเก่าละคำว่ารักรักรักน้องยังจำได้หรือเปล่าความเราจะรักกันเราทำตรงนั้นยังมาด้วยแม่รักเมื่อกี้
เป็นเพราะพี่จะไว้ไม่แน่
ขอชา เอา เมียน้อย
ตัวเดียว มากันแล้วอยู่เงียบอยู่ดูบ้างไม่สนใจหัวใจ ไม่ต้องการของเกี่ยว ไปออกไปเที่ยวเบื่อคนมาก็พอจะเบื่อเขาก็ทำยากทั้งที่เคยตั้งใจ
ที่เคยเข้า
จะพักหัวใจช่วงหนึ่ง ช่วงได้ไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดูกันยัง ยิ่งได้ใกล้เธอคนนี้ยิ่งในใจ เธอมาทุกวัน
ไม่ดีต้องซ้อมใหม่ หาเวลาซ้อมกัน
โยโยโย
ขอไม่เช็คนะครับขอไม่เช็ค อ่ะบอกพอมาเลยแฮะ ที่มันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้
มันทุกวันแต่ใจ เสียใจได้แต่น้ำตาแต่มันไม่อยากตาย
บอกพอมาเลยแฮะ
อยากดูสักแก้วไอ้ลูกเคยสู้ใจ เอาอีกสักแก้วฉันจะลำตอน
พอเหอะ
เอา
พอเหอะ
เอาไม่เอาไม่แก้วนึงก็พอ
หวังว่าเมืองมันจะแรงออยากจะลองความโศกความเศร้า ให้มันลองความเหงาในใจ
ไม่ต้องพูด
เข้าใจเลยว่าทำไมดี
ช่วยใจละคนโดนยังดี แก้วนี้ สุดท้าย
กี่โมงแล้วทำไมไม่ดับ ทำไมปิดแล้วไม่เอ็นมา โชที่กดมือชาแม่ลาแม่อยู่ถ้าได้บอก โอ้แล้วเราดูมันลองแอนไปหมดได้หมดโดนโด เรียกปีอาปีไอเลิฟยูหัวใจไอมันเรียกร้องช่วยหน่อยมา
ไม่เห็นหน้าบนหาลำเสียงยาวเทงโมเทงโม
อารมณ์หล่อยังโชว์มันตั้งแต่ตัดตาสไตล์บ้านบ้านสเต็กฝรั่งจะดีวีแอนเดิมมาเป็นสีดำครับที่งานประจำประจำเจสกี
ห่วงโยห่วงยาก็พอมีให้สาวแต่ถึงใจเอายกให้ฟรีฟรี การก็คือนาวินเซิร์ฟก็มีให้ให้ฟรีฟรี
ย้ายมา
คนนี้อายนั้นถึงใจ
ไอชาวบ้านแล้วเป็นแล้วก็เป็นอยู่ในบ่อ
ยังไง
เฮ้ยโอ้ลันลันลูกบนล็อกกันเป็นต้นเลยพนอนรอ Baby I love you หัวใจอายมันเลียง รอ ดังดังทางไหนว่าโดดีโดและโดโดมาละมาเตโมโตอะโลโตโลโตมาเตโดโด เห็นน้ำมนละมาคือตาโมมาเทโมเทโมโดดีโดมาเทโมเทโมเทโดดีโด
เทโมเทโม
ลงโทลงโท
เทโมเทโม
ลงโทลงโทมาเห็นตามนละเทโดดีโด
เทโมเทโม
โดโดดีโด
เทโมเทโม
ลงโทลงโท
ลงท้องลงทอง หน้ามน โด ดีโด
อาเจอบอลเลิฟเป็น แฟนกูบอกแล้วอย่าเล่นไฮโล ได้บอก หัวสองมือ โอฮะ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 โอไปจะไปโอฮะโอฮะสองมือ เอาชูมือขึ้นมา โอฮะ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 โอสองมือ สองมือ โยกไปโยกไปไปไป
โอฮะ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  โอฮะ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 โอสะดอกสะแดงพอถึงไฟแรงก็รวงก็ร้อยฝนก็ตกบ่อยพอถึงเวลาก็ฟ้าก็ฝน คนที่อยู่เมืองไกลที่ทิ้งบ้านพ่อที่จากไปโดนโอฮะโอ ละนอ พินอย่าต่อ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  เอาอย่าเอาอย่าต่อขยับตุกพอแต่เป็นผู้ใหญ่ คนละที่อยู่เมืองกูก็กันเนื้ออยู่บ้านเป็นไรโอฮะโอโอละนอ
โอฮะโอละนอ
จากเมืองที่วุ่นวายทุกครั้งมาออกบอกความรักเที่ยวเรียนที่เรายังไม่ลืมมาออกความรักใจหายเหนื่อย
ให้หาย
ที่ว่าเพชรอีสาน
บุญบังไฟเดือนหกไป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 
โอ้ถ้าดอกแสดงพอถึงไฟแรงก็รวงก็ร้อยฝนก็ตกบ่อยพอถึงเวลาก็ฟ้าก็ฝน คนที่อยู่เมืองไกลที่ทิ้งบ้านพ่อที่จากไปโดนโอฮะโอละนอ พินอย่าต่อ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  เอาอย่าเอาอย่าต่อขยับตุกพอแต่เป็นผู้ใหญ่ คนละที่อยู่เมืองกูก็กันเนื้ออยู่บ้านเป็นไรโอฮะโอโอละนอจากเมืองที่วุ่นวายทุกครั้งมาออกบอกความรักเที่ยวเรียนที่เรายังไม่ลืมมาออกความรักใจหายเหนื่อยที่ว่าเพชรอีสานโอ้ฮะโอ
โอฮะโอละนอให้หายบุญบังไฟเดือนหกไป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 
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก อยู่เมืองหลวงจะมาทุกมันโศกกลับบ้านเฮามันทุกต้องโศกอยากกินมามันต้องสึกลาอยากกินมามันต้องสักทีโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ โอ้ฮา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 โอ้ โอ้ฮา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 โอ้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  โอ้ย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  หิวดังๆหน่อย โอ้ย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  เข้ามาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มาแดกท้องเรา อะไรวะงงงี้งงงี้ อีกรอบนึงเอามาแล้วเว้ย เอามาแล้วเว้ย มาแดกท้องเรา ละละลา ใครมีประกูล ขอมาจัดให้ครับ ได้มาพบคนงามเมืองสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องเดินหน้าสุขสำราญพบในงานพาป่าสา มัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา ดูสวยเด่นอย่างพระจันทร์วันเพ็ญ ทองเป็นสีได้ก็ฝากรักน้องฝากให้ดี พาดีและเอ็น ใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาความสนใจหวังแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ เห็นที่ว่าสามไว้ ไม่แก้วตา ไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยบัดโยไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเก่าเอาไปแล ไปตั้งคันกูโตโยตามางามแซ่ มาเที่ยวมาแวะสมเจ้าทุกเศร้าแล มาเที่ยวมาแวะสมเจ้าทุกเศร้าแล มอเตอร์ไซค์หักมอเตอร์ไซค์หักทางลูกลัง โอ้ยกองเดือดตั้งจับตัวจนหั
แดง พี่อัพคันโฟโตโยต้าละคันแดง ผู้สาวแก้มแดงเขียนผู้ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเขียนผู้ไปกับเขา มาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมอ่ะพี่จะมาไปขึ้นรถไฟโยโย่พี่จะมาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วที่เดินบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกพี่ไปบางกอกพี่ไปประจำเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อป้าป้าป้า ซอยพี่น้องฟังซอยซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอยนกกระแตกระบินพามาทัวนกกระแตกระบินพามาผู้ใดบ่มีผัวขอเสียงหน่อยเว้ยเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อ มาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาไปขึ้นรถไฟพี่จะมาไปขึ้นรถไฟไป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 แล้วที่เดินบางกอกเธอไม่จะเป็นคนบางกอกพี่ไปบางกอกพี่ไปประจำเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อเฮ้ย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 โอ้ย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอยนกแต่แต่ละบินขามป้าโพดนกแต่แต่ละบินขามป้าโพดผู้ใดยังโสดขอเสียงหน่อยเว้ย
เดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อเฮ้ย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 โอ้ย สอยสอยแบบพี่น้องฟังสอยสอยสอยแบบพี่น้องฟังสอยนกแต่แต่กระบินทางป่าเอ๊ะนกแต่แต่กระบินทางป่าเอ๊ะมาเต้นบอเอ๊ะเอ๊ะกันหน่อยเว้ย โอเค are you ready? จะไม่มีชอบจะไม่มีชอบจะจะบอบอกจะจะบอบอกบอกบอกจะจะบอบอกบอกบอกจะบอ ใครมาจะอย่าเด้ออย่าเด้อเฮ้ย อย่าเด้อหัวอย่าปากเด้ออย่าเด้อ โอเคมีเยซอบเออ โอ้ตบมือให้นายกโอบะเลยครับ ร่วมทำบุญไปด้วย โอเคไหม
ไอ้เหี้ย
พูดว่าไงนะ
ร่วมทำบุญด้วย
ร่วมทำบุญเนี่ยประกาศไปยอดไปแล้วห้าหมื่นห้าเองร่วมทำบุญกับพี่ใช่ไหม
ใช่ โอเคประเด็นที่ชอบ
พอไหมฮะ ทีมงานเยอะเลยฮะพอไหมแป้ง
อีกสักพัน
พอแล้ว
โอเค อายุเลยดี โอเคอายุเลยดีก็ไม่พี่ชอบ แล้วไม่ชอบ โอ้พรบมันแค่ท้าทายภายไลน์อีแดด ยกมือขึ้นมาหายไปคือความหมายว่าอายลาก่อนลาก่อนลา เล่นเอาไม่ต้องหายใจกันเลย